งั้นกูไปขายของแล้วไปซื้อเห็ดอีกอันหนึ่งมาเลยนะ
ได้ sugar cane ก็มีอะไรก็มี ขายได้ขายนะ
ขายไข่
เอ้ยแครอทเรามีเยอะมากเลยนะ มึงเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเหรอทำไมเยอะจัง
กูเก็บตลอดอะตอนตอนกูตายกูก็เก็บรอบหนึ่งกลับมากูก็เก็บรอบหนึ่ง
อ๋อ
ใส่วิธีได้
นะได้ละ
ถ้าแค่มันวางประตูตรงนี้ไว้เนี่ยนี่คือบ้านเหรอ
ใช่ว่าของเต็ม
เข้ามาได้จ้า เป็นบ้านที่ทุเรศนะมีประตูอยู่ใบเดียวบานเดียวทั้งบ้านนะ
แต่เราเราจะไปเราจะไปได้แค่สามนาทีนะเราไม่มี
แล้วมี redstone เนี่ย
เพิ่ม เทเลสโตนวะ เลสโตนเพิ่มเวลาเหรอ
ใช่
redstone เพิ่มเวลา glowstone เพิ่มคุณภาพ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราก็ใช้ gunpowder เพื่อทำให้ปลาแบบว่ารวมกัน
อ่ะ redstone
อ่า โอเค
ได้กี่ขวดเนี่ย
ทำเป็น gunpowder ด้วยนะทำเป็น
ก็คนละขวด
gunpowder ด้วยนะไม่ได้ดื่มคนละขวดแต่แบบว่าอยู่รวมกันแล้วปลาจุกเดียวอะ
เอาจะปลาเหรอ
งั้นเราต้องรวมรวม
ถ้าปลาจุก
ต้อง
มาปลาทีละรอบใช่ไหม
เดียวมันจะประหยัดกว่านะ ใช่
ใส่ gunpowder ตอนขั้นตอนไหน ไหนก็ได้
ไม่รู้ใส่ตอนไหนก็ได้ละมั้ง
ตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายปะ ตอนสุดท้ายใส่ gunpowder
เราจะหมดเวลาเราต้องมารวมกันแล้วเราก็สร้างเป็นห้องนะ
เราก็อยู่กันในปราสาทแล้วก็คนหนึ่งขว้างลงพื้นดิในน้ำอ่ะก็ได้ปะ
ฟางลงพื้นในน้ำได้ที่ไหนมันจะไม่แช่มันจะไม่แตกเหรอ
ขว้างในน้ำมันแตกดิ
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะถ้าเอา gunpowder ครับน้ำเปล่าน้ำปลาน้ำยาเปล่าอ่ะเออนั่นแหละ
ทำน้ำยาเปล่ามาทดลองก่อนก็ได้ เออเอาน้ำยาเปล่ามาทดลองก่อน
เดี๋ยวลองขว้างในน้ำที่ทะเลดูก่อนถ้าน้ำยาเปล่า ได้ผลก็แสดงว่าแจ่มเลยเฮ้ยเดี๋ยวอ่าง
มีวิธีอะไรบ้างที่จะสามารถหาใจใช้น้ำได้
อ่างน้ำถ้าเราเอ้ยเชียอ่างน้ำอยู่ Nether ไอ้สัส
เอาใหม่ดิ
ถ้าเราอยู่ในอ่างน้ำเราจะหายใจได้ปะ
ว่า
เดี๋ยวค้าไปเลยเดี๋ยวกูกลับไป
เราจะอยู่ในอ่างน้ำยังไงนี่มันสูงแค่บล็อกเดียว
ว่าก็
ไม่ก็หน้าเราว่ายแล้วหน้ามุดเข้าไป
เออ
get ไหม ไม่ดิถ้า
ไม่ไม่น้ำมุดไม่ได้มันจะถ้าอยู่ในอากาศ
เราเข้าไม่ได้นี่
เออ
เราใช้ trapdoor วางได้ไหม trapdoor วางปิดอะปิดหัว
น้ำน้ำเข้าแถบดอ
ไม่ก็มันจะบังคับมันจะบังคับเราจมลงไปไง
ไม่ไม่หมายถึง มันจะบังคับนอนอ่ะแล้วพอเรานอนเราก็นอนอยู่ในอ่าง
นั่นแหละ
แต่เราจะต้องวางอ่างทุกที่ที่เราจะหายใจเลยเหรอ
ก็ระวางจุดศูนย์กลางที่ <laughs> เออเฮียช่างมันก็ได้ว่าไปฆ่ามันเถอะ
อะไรก็ช่างไปฆ่ามันงั้น
ไปฆ่าแบบสมศักดิ์ศรีกันเลยอ่ะน้องลงมาใต้น้ำเดี๋ยวพิสิทธิ์ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา test ปลายากัน
โอ้ยโคตรสว่างเลย
ว่าแตกเว้ย ดูว่ามันแตกเลย
เอ้ยทำไมมันสว่างได้ขนาดนี้เลย
ลอง
ไว้ใกล้กัน
วะ
ลองลองลอง ตายายกัน
ดูว่ามันแตกเลย
ไอ้น้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่น้ำเปล่า เนี่ยได้
เฮ้ยแตกว่ะ
เนี่ยแตก เนี่ยก็ก็มันปลาใส่หน้าเพื่อนอะ
อ่าโอเค
โอเคงั้นให้ใครปะใครเก็บยา
อืม ยายไม่กลัวพวกมึงปลาเหอะ
ได้โยนมา ไม่ใช่ขว้างนะ
<laughs>
กล้าตอนนี้ปุ๊บวิ่งเลย
เดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราลงไป
ลอยน้ำไหมเนี่ยลอยน้ำไปสองขวด
อ่ะไปเก็บดีไปเก็บดีนู่นน่ะ
อ๋อ
ได้เราจะรอปลาทีเดียวตอนนี้ตอนเราลงไปข้างล่างสุด
ได้เดี๋ยวหามุมก่อน
ไปเรือกันดิ
เออ ก็ไปเจอกันที่เรือนะ สาม
โอเค
สอง หนึ่ง
เรืออยู่ไหน อ๋อ ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างกว่านี้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูลืมคาบคาบตะเกียกไอ้สัส
ยังไงยังไงเราก็ต้องมาเรือก่อนอยู่แล้วมัน
ใช่
เอ้ยลืมหยิบอันนี้มา
เก็บซีพีเข้าก็ได้
ลืมหยิบอันนี้มาไอ
อ่ะคว้างกันนะ
แมกมาแมกมาบล็อกอ่ะอ่าได้
ไปหาของในเรือ
ลืมหยิบแมกมาบล็อกมา
ได้ได้
<laughs> ลืมหยิบมาเหมือนกันช่างมันนี้ ที่จริงก็แม็กว่ามากับ หมวกเต่าก็เลยเดิมทาแล้วนะ
ไม่มีอะไรในนี้เลยไปเหอะไปเหอะไอไอเนี่ยไปเหอะ
ไม่มีหาอะไรเลยเหรอ
เออมันมันมีของดีมันมีของดีแต่แต่ยังไม่ต้องเก็บ
ของเต็มไอ้สัตว์ เออ
ลงไปเหอะ
มีขวดน้ำเต็มเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหเราไปฆ่ามันกันวะมาละ ไหนว่าไอ้เหี้ย
กูว่าแปดนาทีก็พอแล้ว
มืดมากกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้พวกมึงโดนเลเซอร์เต็มเลยถอยไหม ถอยก่อนไหม เออว่าอะไรเหี้ย
แดกไอ้เบอร์ทองอะไรเหี้ย ตายโง่เลยกูมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยพี่สิทธิ์มืดจัดเลย
บอกเลยให้ปิด
อืม
ray tracing ก่อน
ไม่เอา
มึงเก็บซีพีเข้าไปเถอะ
เอ้ยเลือดไม่หิวเลือดไม่หิว
อย่าเอ้ยน้องไปเก็บของอ้ายด้วยได้กินน้ำยาเผื่อไว้อะ ต้องหาสปาวให้ได้ก่อน
ก็แม่งแปะอยู่หน้าทางเข้าเดี๋ยวไอ้เหี้ย
<laughs> กูมองไม่เห็นตาถั่วมากเลย โอเคกูเอา เอา magma block กับ shroomlight มา เดี๋ยวตะเกียงไปเผื่อด้วยอะเผื่อไม่พอ
กูว่ากูต้องตายอีกรอบ
กูมานะพร้อมบล็อกแสงอะ
แล้วไงอะเราลงไปไม่ได้แล้วทีก็ขึ้นมาไม่ได้
เราลงไปได้
เก็บของไม่ได้ด้วยมันมันอยู่ข้างล่างชั้นสองเลยอะ
พี่ ผมผมจะช่วยโลกวันนี้เอาไว้เองแป๊บนึง
ไปเสร็จเอาเอาบล็อกเอาบล็อกไปบล็อกแสงเดี๋ยวเราจะสแปมวางมั่วๆก่อนด้วย
มันรีเลือดไม่ได้
ไม่คือเราลงไปไม่ถึง
เหรอ
ใช่
ใช่มันอยู่มันอยู่รูนู่นมึงมึงมองลงไป
หลอดอาหารจะหมดก่อน
มึงไม่เห็นนี่หว่าช่างมันเถอะ
งั้น ไอ้เชีย
ยกเว้นอ้ายจะเอาเอา magma block มาแล้วก็ดูดตัวลงมาข้างล่างแล้วจะลงมาพร้อมกับเลือดเต็มอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เลือดเต็มฟองอากาศเต็มแต่ไอ้ต้องหาทางก็ได้ให้รอดพ้นจากเอ่ม ไอ
งั้นพี่เสร็จเราเราไปนั่นก่อนเราเราไปเรือก่อน
เออ ไม่ไม่ทันนะเลย
อ๋อนึกว่าจะบอกว่า <laughs> นึกจะไปเราไปก่อนทิ้งอีทีนไปคนเดียว
เรืออยู่ไหน
นึกว่าจะทำแบบนั้นแล้ว
มึงไม่ได้ เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละลงไปเลยลงไปเลย ไปเลยไปเลย
โอ้ กดชิปไว้
แล้วไงต่อเราจะทำอะไรต่อ
เก็บของ แล้วก็เดี๋ยวตัดต้นไม้แล้วก็เอาของไปไว้ ทำไมกูไม่เห็นกล่องวะมึงถืออะไร
เฮ้ยอย่า อย่าพี่ชายอย่า <laughs> อย่าฉันกำลังจะตาย
พิเศษมึงกำลังจม มานี่มานี่มานี่
กูตัวแตกกูตัวแตก
กูว่าถึงไว้พิเศษถ้าเราค่อยๆ เอา magma block แล้วก็อันนี้ลงไปอ่ะ อ่าพิเศษกูแบ่ง magma block แล้วตะเกียงแบ่งตะเกียง
เอาดิกูเล่นเอฟ พี เอส ไปเยอะกูเล่น เอฟ พี เอส ไปเยอะเขาเรียกว่า body block ไอ้น้อง
มาเอาไว้หมดเลย
อืม
กูกูเหลือครึ่งหลอดเองจัง
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
พี่เสีย
เออเหลือลูกน้องนับล้านของมันอ่ะ
ไม่พี่มันจะแปลว่าเราสามารถขุดบล็อกได้แล้วพี่
ใช่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวถ้ากูแตะถึงพื้นนั้นแล้วไม่เป็นไรแสดงว่ามันมีแค่ตัวเดียวเว้ย เดี๋ยวไปพื้นรอบแรกก่อน
ของเราดีสปอนแล้วแหละ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วนมนมนมอยู่ไหนกลับไปหยิบนมมาก่อน
มา เอาเหี้ยมันยังมี
เอ้าทำไมกูยังโดนเอฟเฟกต์อยู่อ่ะ
มันมี
เอางั้นแปลว่ามีมากกว่าหนึ่งตัว
มันมี
ไม่เสร็จแล้วมึงไม่เอามึงไม่รอชั้นนี้ก่อนแล้ววาง magma block อะ
จะรอทำไมตรงนั้นมันไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไปถึงมึงทนไหวอะไปถึงใต้สุดอะมันหายใจทันอะ
เนี่ยก็ก็มาถึงได้โดนสองแปะ จากตรงนั้นมัน
โอ้ เฮ้ย
โดนมันจะอยู่ไอ้เฮีย
กูจะเปิดทางให้สุภาพสตรีไอ้เหี้ย
ไม่ตรงนั้นกูแปะแล้ว
กู อ้าว อ้าวแหมแล้ว แล้วแล้วทำไมการเนี่ยมันยังไม่หมดอ่ะ
อย่าอย่านอนนอนจิมมี่
ไม่ใช่อ๋อ
ก็มันตัวเล็กมันมันยังไม่มันไม่ได้ฆ่ามันนะ
ตัวเล็กมันมี
แล้วไม่
spawn ตัวเล็กมันมี spawn
แปะแล้วแต่ยังไม่ได้ฆ่ามัน
ไม่
อ๋อ
โอ้เออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่ชายพี่ชายอย่าพี่ชายอย่าทำแบบนี้
ไอ้ ยี่สิบล้านตัวสิบล้านตัวจริงด้วย
โอเค
มันสะท้อนหนึ่งทีมันสะท้อนหนึ่งที เลือดฉันจะหมดแล้ว
กำลังไปพร้อมกับขนมปัง
มานี่ไอ้หน้าเกลียด
อย่าตาย อยู่เสาไหนนะคือลงไปแล้วเข้าไปด้านในเลยเหรอ
เสากลาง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 มีจุด save เสากลางมีจุด
เออ
save
รับทราบกำลังลง
ลงมาแล้วก็เข้ามาตรงกลางมันจะมี รูโง่ๆอยู่ที่เป็น cobblestone
กำลังกำลังลงไปรอยแยก เดาไปถึงแล้วโดนสถานะแล้ว เข้าไปด้านในเจอชื่อมึงแล้ว
อ้า
โอ้
อ้า
เออ
ร้อยตัวกำลังวิ่งไปหามึง
อ้า
ตายแล้ว
วาง
ยอด
วางเตียงแล้ววางเตียงแล้ววางเตียงแล้ว
อ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บ
แก๊บแก๊บแก๊บผมต้องการอาหาร
อาหารอยู่นี่อ้า
มา อ่ะ
เราไปหาไม่ติดเลย
เอาอาหารมาเอาอาหารมา
เฮ้ยทำไงตอนตอนนี้เราหมดธุระกันที่นี่แล้วอะ
ใช่เราหมดทุนได้ที่นี่แล้ว
แต่กูเห็นกล่องนะกล่องเปิดไปยังไง
อย่างมั้งเราไม่ได้ไปสักกล่องเลยมันอาจจะมีพวกแผ่นซีดีหรืออะไรก็ได้พี่
โอเคที่แบบ ใช่ มันมีกล่องสองฝั่งอ่ะ
ไม่ ไปงั้นงั้นเราต้องไปเคลียร์ เดี๋ยวเราจะไปเราต้องฆ่า guardian ล็อตนั้นก่อน ไอ้ guardian เยอะๆอะ
อืม
โอ้มึงมึงมึงเห็น <laughs> มึงไม่เห็นนะเว้ยมึงมึงไม่เห็นมึงเลยไม่รู้จำนวนมันอ่ะแต่
กูกูเห็นแล้วสามสามสิบสี่สิบตัวใช่ไหมตอนทางกูโดนตอนแรกอะ
สิบล้านตัวต่างหาก
เดี๋ยวกูจัดการเองเว้ยว่าเดี๋ยวฆ่าตัวตัวตรง
สิบล้านตัว
spawner ด้านหน้าก่อนใช่ปะ เอ๊ะ
เออ
พิเศษ
งั้นกูเข้ากูเข้าไปแปะนะ
มึงหาย มึงหายสถานะยัง
ยังยัง
เดี๋ยว
อีกหนึ่งนาทีอ่ะ กูกูเข้าไปแปะไฟนะ
หนึ่ง
พี่กูเอาเตียงไว้ไหนดีอ่ะ
เตียง
แปะไว้ข้างกันแล้วกัน
แปะแปะเตียงไว้ละมึงไม่โดนตัวขาวตายหมดแล้วนี่
ใช่
โอเคเยี่ยม แล้วมึงหาย เดี๋ยวนะน้ำยาน้ำยาหมดแล้วปะ
น้ำยาก็ก็เราแตกมาแล้ว
หมดแล้ว
โอเคกูกำลังดำลงไป เดี๋ยวกูจะไปเคลียร์ตรงด้านหน้าเว้ยเดี๋ยวกูจะทำการจุดระเบิดยี่สิบเจ็ดลูกกูเว้ย เดี๋ยวมึงโดนแน่ไอ้เหี้ยยี่สิบเจ็ดลูก ได้
โอ้ยไอ
อะจุดแล้วไม่เสร็จจุดแล้ว
เฮ้ย
ตาย
แปะแปะไป
ตายปะวะ
แปะ
มันตายไหม อย่าบอกนะไร้ผลอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้กูทีเอ็นที
ชีดมาถือช่องขวาไม่ได้นี่หว่า
กูทีเอ็นทีไปวางหน้าตรงจุด spawn แรกอะแล้วก็ระเบิดไปพร้อมกัน มันไม่ตายเลยเหรอ ในน้ำอะ
มันอยู่ในน้ำนี่
ไม่มันก็มีแรง ที เอ็น ที อยู่นี่ อ๋อไม่ ทีเอ็นที
น่าจะเบานะ
มันลอยขึ้นตอนจุดปะมันเลยไม่โดนอะ
โอ้ยเฮีย